สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมกลับมาหาแม่กบพอดีครับ กับความฝันของแม่กบครับท่านผู้ชมครับ แม่นทั้งสองฝันเลยครับท่านผู้ชม ก็คือเลขของแม่กบเขาทั้งสองฝันเลยครับที่แม่กบเพิ่นให้ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับที่แม่กบฝันว่าเก็บเงินแบ่ง20ได้เต็มนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาโค้งสุดท้ายที่ว่าฝันจับกบครับแล้วก็ไปบ้านเก่าครับแล้วคุณแม่ก็ให้เลขมากคือ102ครับท่านผู้ชมครับก็เลขเข้าทั้ง ความฝันแรกแล้วก็ความฝันที่สองโค้งสุดท้ายของคุณแม่พอดีครับ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับเลขของคุณแม่กับเขามางวดที่6ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมื้อนี้เรามาฟังแนวทางนำกันเนาะครับว่าคุณแม่ได้เลขหรือยังครับ สุดยอดอีหลีครับท่านผู้ชมครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
โอ้ยคักอีหลีเนาะแม่
เดี๋ยว
ครับ
นั่งได้บ่ล่ะเก้าอี้ก็ เก้าอี้
ครับ
ค่อยๆนั่งเด้อย่าน
ไอความฝันแม่เขาทั้งสองฝันเนาะครับ
จ้าจ้าจ้า อ่ะนั่ง
สุดยอดเลยมื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับแม่
โอ้ย
เลี้ยงหลาน
นี่เลี้ยงหลานจ้า
ครับครับ งวดที่6แล้วเด้อของแม่นะ ความฝันแม่นะ ก็คืองวดที่ผ่านมาผมเฮ็ด ต่องวดครับโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
จ้า
สุดยอดอีหลี เป็นพอเปลี่ยนเอาแม่กบถือทั้งบนทั้งล่างถือทั้ง สามโต
ถือสามโต้ โตเต็งนั่นกะ
อีหยังก่อนแม่ถือจะ
ถือสามโต้ตรงนั่น10 บาท
ครับ
โตโตดนั่น15 บาท แล้วก็02นั่นก็ ถือ20 บาท แล้วก็69ก็ถือ20 บาท
โอ้ถือทั้งบนทั้งล่าง
ถือนำ พระราอ้วนนี้รัชกาลที่10นั่นล่ะ
ครับ
ซับไปซับมาเอา
คักอีหลี ครับงวดที่6แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
สุดยอดเลยฝันแม่นครับ ครับ เห็นพอเปลี่ยนผมแวะไปหาพอเปลี่ยนพอดีพอเปลี่ยนโอ้แม่กบถึกทั้งบนทั้งล่างเลยเพิ่นบอก ครับก็เลยแวะผมเลยแวะมาหาแม่กบก่อนนะครับ
บ่ทันได้เงินดอกบ่ทันได้มา
ครับ อ๋อเขาบ่หาเงินมาให้
บ่
รอก่อนเนาะแม่เนาะ
มื้ออื่นพู้นล่ะ
ครับ
เพราะว่าหัวเพิ่นบ่ทันเอามาให้
ครับ แล้ว แม่ฝันต่องวดหรือยังครับนี่ครับ เลขออกมื้อวานมื้อคืนฝันหรือยัง
ยัง ยังยังยังบ่ทันฝัน
อ๋อ
บ่ทันฝัน
ยังบ่ทันฝันเนาะ
จ้า ยังบ่ทันฝันดอก
ครับ แต่แม่มีเลข ที่ว่า ให้ต่องวดท่านผู้ชมบ่จักตัวบ่แม่เลขแต่ของมั่ง เพื่อเพิ่นไปเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เพราะว่าคนดวงเฮงเนาะ ได้เลขหยังมากก็เข้าเบิด
โอ้ยบ่ทันมีแล้วก็ว่าซื้อบ่เห็นบอกว่าอัน45 46นั่นเด้วางหันนั่นเด้ยังบ่ทันออกนะ
อ๋อ ครับอ๋อก็คือถ้าเลขต่องวด ก็คือแม่ให้45 46ก่อนเนาะ
จ้า
ครับเดี๋ยวถ้าฝัน กลางๆงวดหรือว่า ใกล้ๆเลขสิออกเดี๋ยวมาตามต่ออีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ ฝันแม่นก็แม่นอีหลีเนาะแม่เนาะบ่ทันพลาดเด้นี่ตั้งแต่ผมเจอแม่มานี่ครับ
จ้า <laughs> ก็บ่ฮู้ล่ะเนาะแล้วแต่บุญวาสนา
ครับ ครับ
<laughs>
อืม แต่เลขที่แม่มักคือ45 46นี่แม่ก็ยังตามอยู่แม่นบ่ครับ
จ้ายังตามอยู่ก็คืองวดที่642นั่นล่ะ
ครับครับ
ที่ตามวังหันน่ะมันก็มาออก ก็ยังนี่ล่ะยังบ่ทันออก
ก็ยัง 45 46ยังบ่ทันออกเนาะ
จ้า
อืม
จักมาบ่มาก็บ่ฮู้เด้อท่านผู้ชมก็ดี
ครับ
<laughs> บ่ฮู้ใดอย่าพาวเชื่อใด
ก็อย่าฟ้าวเชื่อเที่ยเนาะแม่เนาะ
จ้าอย่าพาวเชื่อ
เพื่อฝันดีๆเพื่อฝันดีๆแล้วเฮามา
เออ
เว้าให้ท่านผู้ชมฟังอีก
จ้า
ครับ
<laughs>
แต่รอบเมื่อกี้แม่ฝันสองเที่ยเนาะครับ
จ้า
เลขเข้าทั้งสองฝันเลย
จ้า
โอ้ครับครับ ถือว่า สุดยอดเลย ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิป ความฝันของหลายๆคนที่ผ่านมาเนาะแม่ครับ ส่วนมากสิประมาณ3งวดก็หลุด
จ้า
ครับแต่แม่นี่6งวดแล้วเด้ครับนี่ ตั้งแต่เจอกันมานี่บ่ทันพลาดจักงวด เนาะแม่ แล้วถ้าได้เงินมานี่แม่มักทำบุญเนาะครับ
มักทำบุญ
ครับ
สร้างน้ำทำบุญ
อืม ครับก็คือ ส่วนตัวของแม่นี่เป็นคนมักทำบุญบ่ครับ
จ้าจ้ามักทำบุญสร้างน้ำทำบุญ
อืม
เงินส่วนนี้ต้องสร้างน้ำทำบุญ ให้อุทิศกุศล
อ๋อ ให้เจ้ากรรมนายเวรสิบ่แม่
ให้เจ้ากรรมนายเวร
แล้วก็ที่เหลือเราก็เอาเก็บไว้ใช้
เก็บไว้ใช้ ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะ
ครับ
ได้ใส่บาตรใส่หยังทุกวันนี่ล่ะอธิษฐานเอา
อืม
ให้ขอให้อยู่ดีมีแฮง โรคไข้ไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนก็ ดีใจแล้วภูมิใจในโตอย่าให้มีโรคในโตก็พอ
อ๋อ
ได้สร้างน้ำทำบุญไปเรื่อยๆ
ครับครับ
จนกว่าสิสิ้นชีวิตพู้นละให้เป็นร่ม้โพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน
โอ ครับครับแต่แม่กบก็เคยบอกผมตลอดเนาะบอกว่า
จ้า
เวลาแม่กบฝันแบ่งปันความฝันให้กับคนอื่นเขาถ้าเขามีโชคแม่กบก็ดีใจนำซื่อๆคือบ่หวังสิ่งตอบแทนหยังเนาะแม่
จ้า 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 ให้ดีใจ บ่จ้า
ครับ
ฉันสิบ่หวังสิ่งตอบแทนดอก
ครับ ก็ ผมก็ขออนุโมทนาบุญนำแม่กบเด้อครับ
จ้า
ครับเพราะว่าถ้าเฮาหวังสิ่งตอบแทนนี่
จ้า
มันสิ ตัวเลขเฮามันสิเปลี่ยนสิเคลื่อนเลยเด้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับเพราะผมมาเฮ็ดคลิปแม่กบแต่ละครั้งแม่กบก็บอกผมจังซี่ตลอด
จ้า
ครับก็คือ ทำบุญแน่เนาะแม่เนาะเพื่อเสริม
จ้า ทำบุญแน่
เสริมบารมีเฮา
เสริมบารมี
ครับ
ได้สร้างน้ำทำบุญไปเรื่อยๆพู้นละไปเรื่อยๆมีน้อยก็ทำน้อยมีหลายก็ทำหลาย
ครับ ครับครับ
แบ่งปันใส่ครอบครัวแน่
ครับ ตั้งแต่เจอกันมานี่แม่ก็ถูกเลขซุงวดเนาะครับ
จ้า
สุดยอดอีหลีครับ
เฮ็ดจั่งใดสิถูกรางวัลใหญ่จักเทื่อ
ครับเดี๋ยวงวดนี้เนาะแม่เนาะใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ้ย นั่งดีๆนี่เด้อนั่งดีๆนี่เด้ออันเก้าอี้ก็บ่ค่อยดีเด้อ
ครับครับ ครับ ใกล้แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ใกล้ได้รางวัลใหญ่อีกแล้ว
จ้าใกล้แล้วล่ะ
แต่ยังบ่ถือคือรางวัลที่หนึ่ง
จ้า
ครับที่แม่เคยบอกผมเนาะ
จ้า
ครับ ครับท่าน
สร้างไปเรื่อยๆสร้างบุญ
ครับ
สร้างกุศลไปเรื่อยๆ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับ เลขต่องวดของแม่กบเนาะครับแม่กบเพิ่นก็ว่ายังบ่ทันฝันเทียเพราะว่าเลขมันเพิ่งออกมื้อวานครับแต่ผมก็เข้ามาแสดงความยินดีกับคุณแม่ซื่อๆครับ
จ้า จ้า จ้า
แต่คุณแม่เพิ่นก็มีเลขแนวทางให้คือ4546ครับเพราะว่าเลขนี้คุณแม่ว่าบ่ทันมาเทียแต่เป็นเลขที่คุณแม่มักเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าจ้า
ครับเพื่อท่านผู้ชมมักนำแต่ถ้าแม่กบฝัน
จ้า
เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปแล้วก็นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกครับ
จ้า
เลขคุณแม่กบความฝันบ่ทัน หลุดจักงวดครับในแต่ละคลิปที่ลงมาครับถ้าท่านผู้ชมบ่เชื่อครับลองย้อนเบิ่งคลิปได้ครับท่านผู้ชมครับ
จ้า จ้า
ก็ถือว่าแม่เป็นคนดวงเฮงพอสมควรครับ
จ้า
ครับสำหรับงวดนี้เดี๋ยวผมคอยมาหาแม่อีกเนาะครับ
จ้า
แต่ก็อย่าลืม4546เนาะ
จ้า
ครับครับแม่ขอบคุณแม่กบหลายๆครับผมครับ
จ้า